อ้าวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องก็มีโอกาสได้มานั่งชิลๆจิบกาแฟ แล้วก็นั่งคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างทำให้คิดว่าเออเนี่ยตอนนี้ช่วงเนี้ยมีนวัตนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย แล้วการที่มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเหล่านี้ก็กลายเป็นว่าต่อจากนั้นก็จะมีขยะเกิดขึ้น มีเศษของเหลือใช้เกิดขึ้น แล้วจะทำยังไงกับพวกขยะและเศษของเหลือใช้พวกนี้ล่ะคะ วันนี้นะคะน้องจะพาไปพบกับบุคคลคนหนึ่งที่เขาเห็นคุณค่าของสิ่งของเหลือใช้และขยะพวกนี้ แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีมูลค่า แล้วที่สำคัญเป็นที่ยอมรับของทั้งในและต่างประเทศด้วยค่ะ ค่ะช่วงแรกนี้นะคะเราก็จะมาพบกับเจ้าของแบรนด์ Osisu นะคะดรสิงห์อินทรชูโต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
<laughs>
ด็อกเตอร์ค่ะ ด็อกเตอร์แต่แบบยังยังดูแบบไม่ใช่แบบยังไม่แบบมีอายุเลยอะเข้าใจว่า
ครับ <laughs> ดูไม่มีความรู้ใช่ไหมฮะ
มีมีดูแบบ
<laughs>
ยังดูมีความรู้อยู่แต่ว่าคือดูไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นด็อกเตอร์เพราะความเข้าใจจริงๆแล้วแบบพอด็อกเตอร์สิงห์แล้วแบบสงสัยต้องมีอายุแน่ๆเลยอะโอ้โหแบบเจ๋งมากเจ๋งจริงๆแล้วแล้วด็อกเตอร์ตอนนี้คือด็อกเตอร์ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมเป็นอาจารย์สอนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อเป็นอาจารย์ค่ะแล้วก่อนหน้านี้อะค่ะอาจารย์อาจารย์ทำอะไรเรียนอะไร
แล้วก็ จริงๆแล้วผมก่อนที่จะกลับมาเมืองไทย
ค่ะอาจารย์เรียนที่เมืองนอก
ก็ ใช่ครับ
ค่ะเรียนที่ไหนบ้างคะ
ที่ปริญญาตรีที่ซีแอตเทิลวอชิงตันนะครับ
อ๋อเรียนอยู่ยูดับอะค่ะเจ๋งมากเลยคือเป็นอะไรที่แบบความใฝ่ฝันเลยเนอะว่าใครแบบเห็นแล้วยูนี้เป็นยูที่สวยมากเจ๋งมาก
ยูดับ ครับครับ สวยมากครับ ครับเป็นสวรรค์
แล้วแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เป็น
แต่แล้วผมเรียนปริญญาโทที่เยอรมัน จากนั้นมาก็
อยู่ในซีแอตเทิล
ย้ายไปทำปริญญาเอกที่บอสตันครับที่
อืม เอ็ม ไอที
ที่ เอ็ม ไอ ทีครับ
โอ้โหสุดยอดอะค่ะพอกลับเป็นอาจารย์นี่คืออาจารย์สอนทางด้านสถาปัตย์
ผมสอนอยู่สถาปัตยกรรมโดยโดยออกแบบอาคารโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ Building Technology
อื
แต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจมากๆคือกระบวนการสร้างนวัตกรรม
ม ค่ะ
ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
ครับ
คือนี่คือสาเหตุปะคะที่ทำให้เอ่ออยากจะมาทำอะไรเฟอร์นิเจอร์หรือว่ามาทำสิ่งของที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อม
นะ จริงๆแล้วเป็นเรื่อง ไม่ได้ตั้งใจมากกว่า
ค่ะ
คือออกแบบอาคาร ทั่วๆไปเนี่ยอยู่
ค่ะ
ก็เหมือนสถาปนิกทั่วไป
ค่ะ
เพียงแต่เราสังเกตเห็นว่าไอ้อาคารที่เราออกแบบที่น่าจะมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ทำไมมันมีของเหลือทิ้งเยอะจัง
อื
ก็เลยสงสัยเอ๊ะแล้วมันเป็นมิตรจริงหรือเปล่าที่เราประหยัดพลังงานใช้แสงอาทิตย์ใช้อะไรสารพัด
ม ค่ะ ค่ะ
ทำไม เราไม่ใช่ขอให้คุ้มค่ากว่านี้
อื
นี่จุดเริ่มต้นมากกว่าแต่แค่มอง
ม ค่ะ
มองก็ น่าทำอะไรได้เนาะ
คือเริ่มต้นทำเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยได้ยังไง
ตอนเริ่มต้นก็จริงๆก็ออกแบบให้กับโครงการหรือร้านกาแฟที่คุณจ๋าซึ่งเป็น
ค่ะ
partner ปัจจุบันของผมคุณดิวนุตันชูเกียรติเนี่ย
ค่ะ คือเป็นลูกค้าของของอาจารย์
เป็นลูกค้าของผมก่อนตอนแรกว่ามาช่วยกันออกแบบหน่อยผมก็ชอบออกแบบอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มาแล้วก็นำเสนอความคิดเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วย
ค่ะ
ทั้งการใช้วัสดุการระบายอากาศการนำของเก่ากลับมาใช้และวัสดุพื้นถิ่นต่างๆคุณจ๋าก็ชอบ
ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆว่าเนี่ยทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นทำไม่เอากระบอกไม้ไผ่ที่มันเหลือจากการทำข้าวหลามหรือทำเฟอร์นิเจอร์ที่อื่นมามานั่งทำผนังกันดีไหมให้มันมีหน้าตาแปลกๆออกไปคือครั้งแรกก็เริ่มเลยว่า
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะอ๋อ ค่ะ
ถ้าให้ผมทำเนี่ยผมสนใจแบบนี้
ค่ะ
และหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้โอเคไหม
อืม อ
แล้วทุกคนในทีม
ืมคุณจ๋าก็ให้ให้โอกาส
ให้โอกาสว่าลองเลยเต็มที่เลยอาจารย์เอาไงว่าว่าตามการลองเต็มที่เลยอยากเห็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันตอนนั้นประสบการณ์ที่ก็ยังไม่เยอะ
อื ม เอาเลย อื มค่ะ ค่ะ
คือสามปีในเมืองไทยเนี่ยเราก็รู้จักแต่แค่ไม้ไผ่
ค่ะ
รู้จักแต่เสื่อ
ค่ะ
รู้จักแต่ เส้นใยธรรมชาติรู้จักแต่ที่มันธรรมดามาก
ค่ะ
ก็ไม่ได้ ก็เลยเริ่มจากการเล่นกับไผ่ก่อน
มาทำ อืมอาจารย์ทำเกี่ยวกับเรื่องออกแบบอาคาร
ใช่
แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวเองมาทำออกแบบเกี่ยวกับเอ่อสิ่งของวัสดุเหลือใช้ให้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์มันทั้งหมดเนี้ยอาจารย์ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
เรียนรู้เยอะมากแต่ว่าข้อดีคือผมสอนปริญญาโทที่คณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราอยู่บิวเทคโนโลยีเนี่ยเราต้องมองว่าวัสดุต่างๆที่ก่อสร้างเนี่ยมัน มันดีขึ้นกว่านี้ได้ไหมผมก็เริ่มกับอาจารย์สักท่านหนึ่งสองท่านเนี่ยเริ่มคุยกันว่าเราลองเอาวัสดุเนี่ยเป็นตัวหลักในการพัฒนาเช่นเอาฟางข้าวผสมกับซีเมนต์
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาแกลบผสมกับ
อืม
กาวเอาทำคือหาวิธีการที่ที่พัฒนาวัสดุตอนนั้นตอนนั้นคือทำแต่วัสดุอย่างเดียวไม่ได้คิดว่าทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอะไรไม่ไม่ได้มีเลยครับ
โอ้ และตอนนี้คือการที่ไปทำเป็นเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต้องมาเรียนรู้ใหม่เกี่ยวกับเรื่องเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะต้อง
เรียนรู้ใหม่มาก
ใหม่เลยการทำเก้าอี้เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเดียวกับการทำอาคาร
ไม่และจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ต้องไม่ทำเก้าอี้มีที่คือเก้าอี้มันเกี่ยวกับสรีระคน
เพราะอะไรคะ อ๋อเพราะมันเข้ากับสรีระใช่ไหมคะมันถึงยาก
ยากที่สุด
อ๋อเหรอคะเพราะถ้าโต๊ะ
ในกระบวนเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น
อ๋อ
ยากที่สุด อย่างโต๊ะเนี่ยมันไม่มีใครไปคอยกระทุ้งตลอดเวลาเก้าอี้เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนขยับเดี๋ยวก็นั่งตรงนี้เดี๋ยวก็นั่งตรงนั้นใช่ไหมครับเดี๋ยวก็นั่งสองขาหลังเดี๋ยวก็อย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะซึ่งเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยอยู่ในร้านกาแฟของคุณจ๋าด้วยหรือเปล่า
เก้าอี้ตัวนี้ไม่ไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อไม่ได้อยู่เหรอคะ
เพราะว่ามันเป็นการทดลองที่เอาเศษไม้เล็กมากๆแต่เป็นแผ่นๆเนี่ยมาผสมกันแล้วมันสวยมากผมเลยว่าอย่าเอาไปไว้ที่ร้านกาแฟเลยผมขอเก็บไว้ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แต่ที่ร้านกาแฟตอนที่ที่ร้านกาแฟก็มีพวก
เป็นไม้สัก
มีวัสดุเกี่ยวกับเอ่อของเหลือใช้ทั้งนั้นที่เป็นเป็นเป็นเฟอร์นิเจอร์ในร้านกาแฟ
ใช่ครับใช่ทั้งนั้น ใช่เพราะร้านกาแฟนี่แหละทำให้มีลูกค้ามาเห็น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อยากได้ก็ติดต่อคุณจ๋าว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้หาซื้อที่ไหน
อ๋อ แล้วก็เลยเริ่มต้น
นั่นคือจุดเริ่มต้น
อ๋อพอนี้เนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันถึงคุณจ๋าคุณจ๋าคุณจ๋าเยอะมากแล้วคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเราจะขอ
ครับ
มาพบกับตัวจริงของคุณจ๋าดีกว่าซึ่งเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญนะคะ
ครับ
ของแบรนด์ Osisu ค่ะ